สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บอลยุโรปสามถ้วยจับสลากประกบคู่รอบแปดทีมกับรอบรองชนะเลิศไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ แมนซิตี้กับเชลซี ฝันร้ายจริงๆในแชมเปี้ยนส์ลีก ขณะที่ ManchesterUnited สดใสหลั่นล้านะครับเส้นทางสดใสในยูโรปาลีก เรามาเริ่มดูจากถ้วยใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนนะครับ รอบแปดทีมสุดท้าย manchestercity จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิก เจอกับทีมเสือใต้นะครับนัดแรกซิตี้ต้องเล่นในบ้านตัวเองก่อนด้วย นัดที่สองไปเยือนบาเยิร์น ถือว่าเสียเปรียบนะครับ ขณะที่เชลซีงานช้างเลย เจอแชมป์เก่าเรอัลมาดริดซึ่งเพิ่งจะเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบไปนะ แล้วที่โหดกว่านั้นคืออะไร ก็คือผู้ชนะของสองคู่นี้เนี่ย ต้องเข้าไปเจอกันในรอบรองชนะเลิศ ผู้ชนะของคู่โหดสองคู่นี้ ต้องเข้าไปซัดกันในรอบรองชนะเลิศนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์เป็นไปได้ที่รอบรองเนี่ยเราจะได้ดูแมนซิตี้หวดกับเชลซี แมนซิตี้เจอเรอัลมาดริด เชลซีเจอบาเยิร์น หรือเรอัลมาดริดพบกับบาเยิร์นแต่ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนนะครับมันก็ โหดนรกแตกทุกคู่เลยนะครับ จับสลากออกมาเป็นแบบนี้เมื่อคืนนี้นะ ขณะที่อีกสองคู่ของรอบแปดทีมเนี่ย เอซีมิลานเจอกันเองกับนาโปลี ส่วนอินเตอร์มิลานพบกับเบนฟิก้า สื่อต่างประเทศเขามองเกมล่วงหน้าว่าปีนี้นาโปลีมีสิทธิ์ถึงชิงนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ โอเคกลับมาพูดถึงแมนซิตี้ ซิตี้ปีนี้ตั้งเป้าลุ้นสองถ้วยใหญ่ ทั้งพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยเฉพาะแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแชมป์ยุโรป ตัวเองยังไม่เคยได้นะครับยังไม่เคยได้ แล้วก็พยายามลุ้นมาหลายปีนะ ปีนี้ได้เออร์ลิงฮาลันเข้ามายิงแหลกนะครับล่าสุดลงเล่นสามสิบหกนัดรวมทุกถ้วย ฮาลันซัดไปสามสิบเก้าประตู ถ้านับเฉพาะแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขายิงสิบประตูจากหกเกมนะ ซิตี้ถูกยกให้เป็นทีมเต็งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ แต่พอโดนประกบให้เจอบาเยิร์นในรอบแปดทีมและอาจจะต่อด้วยเรอัลมาดริด ในรอบรองชนะเลิศ มันเหมือนโชคชะตาเล่นตลกอะนะ มันเหมือนโชคชะตากลั่นแกล้งเลย ท้าทายแมนซิตี้ด้วยโจทย์ที่ยากที่สุดเลยนะครับ แค่เจอบาเยิร์นก็โหดแล้วผมว่าคือทีมเสือใต้ฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะแกว่งๆนิดนึงในบุนเดสลีกานะครับแต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้บาเยิร์นชนะมาทุกนัด บาเยิร์นชนะทุกนัดในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ผ่านมานะครับรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะหกนัดรวด รอบสิบหกทีมชนะปารีสแซงต์แชร์แมงทั้งในบ้านและนอกบ้านนะครับ รวมแล้วเล่นมาแปดนัด บาเยิร์นเสียแค่สองประตูเท่านั้นเอง บาเยิร์นเล่นบอลเร็วนะครับเร็วทุกตัวเลยเกมรุกจามามูเซียล่าเนี่ย จัดจ้านมากนะครับเอริกชูโปโมติงก็ทีเด็ด ขนาดซาดิโอมาเน่แล้วก็ลีรอยซาเน่เด็กเก่าซิตี้ยังต้องนั่งสำรองนะ เก่งขนาดมาเน่ยังสำรองเลยนะครับ แมนซิตี้อาจจะมีฮาลันมีเควินเดบรอยแต่มาเจอบาเยิร์นนั้นถือว่าสาหัส สาหัสแน่นะครับหนักจริงๆ คู่นี้เนี่ยแลกกันดุเดือดทั้งสองเกมแน่นอนเด่นตรงเกมรุกทั้งคู่นะครับ แลกกันมันแน่ๆบาเยิร์นร้ายกาจนะครับแต่แมนซิตี้ก็ยิงกระฉูดเหมือนกันนะ ซิตี้เนี่ยยิงไปแล้วยี่สิบสองประตู เสียแค่สามลูก แล้วก็ยังไม่เคยแพ้ในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้เหมือนกันนะครับแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่นะ แมนซิตี้กับบาเยิร์นเคยเจอกันมาหกครั้ง เป็นรอบแบ่งกลุ่มล้วนๆนะครับ ผลัดกันแพ้ชนะคนละสามนัด หกเกมที่เจอกันเป๊ปกวาร์ดิโอล่า คุมทีมบาเยิร์นถึงสี่นัด คือเป๊ปเนี่ยเขาเคยคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกมาก่อนนะครับเคยคุมบาเยิร์นอยู่สามปี สองพันสิบสามถึงสองพันสิบหก นะ ได้แชมป์บุนเดสลีกาสามหนแต่ไม่เคยทำทีมบาเยิร์นเป็นแชมป์ยุโรป เพราะฉะนั้นปีนี้ มันคงจะเจ็บปวดน่าดูนะครับถ้าเป๊ปพลาดแชมป์ยุโรปเพราะบาเยิร์นทีมเก่าของตัวเอง <laughs> เอออันนี้ต้องดูกันต่อไปแต่จริงๆแล้วสองทีมนี้สูสีกันมากนะครับท่านผู้ชมครับเล่นบอลแทบจะสูตรเดียวกัน แทบจะ หลักสูตรเดียวกันจุดเด่นก็คือการเปลี่ยนจากรับเป็นรุก เร็วเหมือนกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ แมนซิตี้กับบาเยิร์นเจอกันนัดแรกสิบเอ็ดเมษายนบ้านซิตี้ก่อนนะครับ วัดกันที่ความเฉียบขาดจริงๆคู่นี้อาจจะตัดสินกันตรงความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ หรือโอกาสเพียงไม่กี่ครั้งนะครับ อาจจะวัดกันที่ความคมโอกาสแค่ไม่กี่ครั้ง มีโอกาสแล้วเปลี่ยนเป็นประตูได้หรือไม่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับสำคัญมาก ส่วนคู่เชลซีพบกับเรอัลมาดริด คู่นี้ถ้าไม่คิดอะไรมากเนี่ยเรอัลมาดริดตัวใหญ่กว่าเยอะเลย ศักดิ์ศรี ดีกว่ามากมายนะครับ แต่มันเหลือเชื่อ คู่นี้เจอกันมาเจ็ดครั้งเชลซีแพ้เรอัลมาดริดแค่หนเดียวเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ คือเชลซีเนี่ย เออ กลายเป็นไม่กลัวเรอัลมาดริดอ่ะนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเชลซียุคกุนซือโทมัสทูเคิลปราบเรอัลมาดริด สามหนึ่ง รวมสองนัด ในรอบรองชนะเลิศ ปีนั้นเชลซีผ่านเข้าชิงและเอาชนะ manchestercity เป็นแชมป์ยุโรปได้นะครับในปีนั้น ส่วนปีที่แล้ว เจอกันในรอบแปดทีม เชลซีแพ้ในบ้านก่อน สามหนึ่ง แต่บุกชนะ สามสอง หลังจากต่อเวลา โอเคเชลซีตกรอบแต่ก็เล่นเอาเรอัลมาดริดเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นมัน สู้กันได้อะคู่นี้ สู้กันได้นะครับแล้วก็อาจจะสูสีกว่าที่คิดนะ มันมีทางที่แบบเฮ้ย พอจะได้ลุ้นกันนะครับอยู่ที่แท็กติกของกุนซือแกรมพอตเตอร์ แกรมพอตเตอร์เนี่ย <laughs> หลากหลายเหลือเกินเป็นพวกคิดเยอะนะครับอยู่ที่พอตเตอร์ว่าจะวางเชลซีให้เล่นยังไงเพราะว่าบอลมันหลากหลายเหลือเกินเล่นหลายแบบนะครับ เปลี่ยนทีมบ่อย <laughs> ผมว่าบางทีความน่ากลัวของเชลซี ยุคแกรมพอตเตอร์เนี่ยมันก็คือคู่แข่งจับทางไม่ถูกนะ ไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับไม่รู้ใครจะลงบางทีนักเตะเชลซีเองก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยนัดนี้จะเล่นยังไงดีนะ <laughs> คือมัน แท็กติกมันเยอะมันหลากหลายนะครับท่านผู้ชมครับ เรอัลมาดริดกับเชลซีเจอกันนัดแรกบ้านเรอัลนะครับสิบสองเมษายน เชลซีได้เล่นในบ้านนัดที่สองก็ถือว่า ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่ในเรื่องของ การเป็นเจ้าบ้านในนัดที่สองนะครับ อ่ะจากถ้วยใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกมาดูยูโรปาลีกกันบ้าง รอบแปดทีมนะครับ ManchesterUnited จะเจอกับเซบีย่า แมนยูเจอทีมจากสเปน เป็นทีมที่สามติดต่อกัน ในรอบเพลย์ออฟ เอาชนะบาร์เซโลนามานะครับสิบหกทีมชนะเบติส แล้วก็มาต่อด้วยเจอกับเซบีย่าในรอบแปดทีมสุดท้าย เซบีย่าคือราชาแห่งยูโรปาลีกนะครับเคยคว้าแชมป์ถ้วยนี้ถึงหกครั้ง มากที่สุดเลยนะครับ ถือว่าทำสถิติสูงสุด เอริกเทนฮากนะเตือนลูกทีมปีศาจแดงว่าให้ระวังประสบการณ์ของเซบีย่าให้ดีนะครับเซบีย่าเก่ามาก เล่นถ้วยนี้แล้วเขามั่นใจมันสำคัญตรงเนี้ยนะ แต่ในความเป็นจริงก็ต้องบอกว่า แมนยูดูดีกว่าพอสมควรนะครับเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ย แมนยูดูดีกว่าเซบีย่ามีตัวเก๋าอย่างอีวานราคิติชมีเคซุสนาบาสมีกองหน้าโมร็อกโกชุดบอลโลกก็คือยูซุฟเอนเนซิรีท่านผู้ชมคงจำได้ตัวสูงสูงขึ้นมงน่ากลัวนะครับยูซุฟเอนเนซิรี แต่ฟอร์มรวมๆแล้วเล่นไม่สม่ำเสมอดิ นะ บางนัดดีบางนัดก็ไม่ค่อยดีแล้วยูโรปาลีกปีนี้เซบีย่า ไม่เคยชนะนอกบ้านเลยนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเคยเล่นกับแมนซิตี้มาสองนัดด้วย โดนยำ สี่ศูนย์ กับ สามหนึ่ง นะนี่คือเซบีย่านะครับ คู่นี้เทียบกันแล้วแมนยูเร็วกว่าแล้วก็ครบกว่านะครับปีศาจแดงถ้าผ่านรอบแปดทีมไปได้เนี่ยรอบรองชนะเลิศจะเจอผู้ชนะระหว่างยูเวนตุสกับสปอร์ติ้งลิสบอน ความท้าทาย มันน่าจะรออยู่ในรอบต่อไปมากกว่านะครับ แมนยูเจอเซบีย่านัดแรกวันสงกรานต์นะครับสิบสามเมษายนเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อน นั่นคือเรื่องของบอลยุโรปนะครับ ส่วนบอลอังกฤษวันเสาร์อาทิตย์นี้ ไฮไลท์อยู่ที่ facup รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ คืนวันเสาร์แมนซิตี้เจอกับเบิร์นลี่ทีมจากฝูงแชมเปี้ยนชิพ วันอาทิตย์ก็จะมีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบแบล็กเบิร์นแชมเปี้ยนชิพทั้งคู่นะครับไบรตันพบกริมสบี้ทีมลีกทูและ ManchesterUnited เจอกับฟูลแลมแมนยูเล่นวันอาทิตย์นะ คู่แมนซิตี้กับเบิร์นลี่เนี่ย คนจับตามองนะครับ เพราะว่าเบิร์นลี่คุมทีมโดยแฟงซองกองปานี อดีตกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ของแมนซิตี้นะครับ กองปานีเคยเล่นให้แมนซิตี้ถึง สิบเอ็ด ปี เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกัน สี่ ครั้ง เป็นตำนานของสโมสรแน่นอน แล้วก็ถูกมองว่าอนาคตมีสิทธิ์มาคุมทีมแมนซิตี้ อาจจะคุมต่อจากเป๊ปด้วยนะครับ กองปานีเนี่ย พอเลิกเล่นเนี่ยเขาก็เฮ้ยเขาเป็นกุนซือฝีมือดีเลยนะ กำลังจะพาทีมเบิร์นลี่ เลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับท่านผู้ชมครับ คืนนี้แฟนแมนซิตี้คงต้อนรับเขาอบอุ่นแน่นอนล่ะนะเป็นฮีโร่นะครับ ส่วนเรื่องของเกม อันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องของเกมนี้ต้องยอมรับว่าเบิร์นลี่คงจะต้านแมนซิตี้ลำบาก เพราะว่าตัวสู้ไม่ได้นะครับ ส่วนคู่แมนยูเจอฟูแล่มในวันอาทิตย์ เอริกเทนฮากกระตุ้นให้ลูกทีม ใช้ความสำเร็จจากคาราบาวคัพเป็นเชื้อเพลิง เป็นพลังในการตามล่าแชมป์ต่อไปนะครับ เออ คือเป็นแชมป์มาแล้วถ้วยหนึ่งแต่พอไม่ได้ ต้องใช้เป็นแรงกระตุ้นให้ก้าวต่อไป เป็นแชมป์ไปเรื่อยๆ นี่คือปรัชญาในการทำทีมของเอริกเทนฮากนะครับ เอริกบอกว่าแมนยูเนี่ยต้องสร้าง winning culture ต้องมี winning culture ก็คือ ต้องเสพติดชัยชนะนะครับ ต้องเสพติดชัยชนะ ตั้งเป้าชนะทุกนัด เป็นแชมป์ทุกถ้วย ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ต้องคิดบวก คือความคิดเนี่ยต้องคิดบวก ต้องมีความมั่นใจ ตั้งเป้าไว้สูงสุด นะเทนฮากย้ำเสมอนะครับ บอกต้องตั้งเป้าไว้สูงสุดนะ แมนยูตอนนี้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอาจจะลำบากหน่อย โดนอาร์เซนอลทิ้งห่างไปหน่อยนะครับ แต่บอลถ้วยสองรายการที่เหลือทั้งยูโรปาลีกและ facup มีโอกาสสูงทีเดียวนะครับ ปีนี้ลุ้นแชมป์บอลถ้วยไปก่อนนะครับแมนยูอ่ะอาทิตย์นี้ต้องรวมพลังกันปราบฟูลแลม ซึ่งก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าสไตล์ของฟูลแลมเนี่ยเป็นบอล จอมตื้อนะครับ เล่นบอลเร็ว ใจสู้ เหมาะกับบอลถ้วย สไตล์เหมาะกับบอลถ้วยนะ วันไหนเล่นดีเนี่ยเอาลงยากนะครับท่านผู้ชมครับ แล้ว facup รอบ แปด ทีมเนี่ยไม่มีแข่งใหม่นะ ไม่มีแข่งใหม่นะครับ ถ้าเสมอใน เก้าสิบ นาทีต่อเวลาแล้วยิงลูกโทษ จบวันนี้เลยนะไม่มียืดเยื้อนะครับ เพราะฉะนั้นแมนยูก็ไม่ควรจะให้มันยืดยาด <laughs> ไม่งั้นเสี่ยงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะลองลุ้นกันดูนะครับ ช่วงท้ายเอาแมวมาโชว์นะครับ <laughs> หลายคนคิดถึงบอกเฮ้ยหายไปไหน จีโฮกับมูมูอยู่นี่ไงสองพี่น้อง เออ ดูจีโฮก็ยัง แบ๊วเหมือนเดิมปะล่ะ <laughs> ตาใหญ่ครึ่งหน้าแล้วตาโต ส่วนมูมูเนี่ย มันเป็นแมวพุ่ง มันเหมือนรถรันเนอร์ใน ในการ์ตูนอะมิบมิบอะเคยดูอะ แต่นี่คือไม่มิบนะมันพุ่งเลย <laughs> มันคิดจะพุ่งมันพุ่งเลยนะครับชอบพุ่งเข้าห้องนอนแล้วจับยากหายากด้วยเพราะว่ามันเนี่ย มันกลมกลืนนะ <laughs> แต่ก็เริ่มรู้ขึ้นเยอะแล้วโตขึ้นเยอะแล้วนะครับเริ่มอ่อนแล้วนะส่งหมูหมูนะ โอเคก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ เราสามคนลาไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ ไหนมูมูมาหอมน้อง